อันนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไปทำไม
อ่าฮะ
<laughs> ผมเก็บสะสมตั๋วรถเมล์ครับที่เป็นแบบกระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะขึ้นทุกวันเลยครับ ขึ้นช่วงมัธยมเงี้ยมต้นมปลายคือขึ้นกลับบ้านทุกวัน
ค่ะ
มหาลัยจริงๆก็ยังขึ้นอยู่ครับ ก็ยังเก็บอยู่ที่บ้านนะมีแบบเป็นปึกเลยครับ จริงๆขึ้นครั้งหนึ่งจะได้แค่แผ่นเดียวใช่ไหมแสดงว่าเราต้องเก็บมานานเหมือนกันนะถึงจะได้เป็นปึกขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเก็บไปทำไม เอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยครับ
นี้รู้ไหมว่าขึ้นไม่ได้แล้วนะรถเมล์
ทำไมอะครับ
เอ้าขึ้นไปก็แฟนคลับก็เต็มเลยทีเนี้ย
อ๋อ
คนละสีด้วยใช
มีมีหลายสีค่รับ มีแบบมีเยอะ ผมขึ้นหลายสายมี แต่ก็จะเป็นสายแถวแถวบ้านนะครับหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองแปดสองสายเอ่อมีอะไรอีกนะ
โอ้แสดงว่าขึ้นจริงนะ
สายหก
แต่ขึ้นจริง
สายเอ่ออะไรที่ไปแถวหมอชิดสายสายจำไม่ได้แล้วครับว่าหน้าหน้าแต่ขึ้นเยอะครับ
ซิ่งสุด
แปดสองก็ซิ่งเหมือนกันครับ
เอาเหรอ
ยิ่งไปรถเมล์ที่คันเล็กๆนะหูเหยียบอื้อ
ไป
เมื่อก่อนก็โหรถเมล์นี่แหละครับ
เออ โอ้โหอันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะพี่นิวค่ะ
ไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่ครับ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้คือแบบว่า exclusive สุดๆเลย
ครับ
อ่ะอยากฝากให้คนที่แบบว่าถ้ามีคนมาขอประมูลเราจะขายไหม
ไม่ขายครับไม่ให้ครับ
ไม่ให้ด้วย
<laughs> ไม่ให้ครับ